โอเค ก็ขอบคุณพระเจ้านะบางครั้งก็ ใช้เทคโนโลยีก็อย่างนี้แหละครับบางครั้งก็เจอปัญหานะครับพี่น้องครับ ยังไงก็แล้วแต่นะฮะเราจะ เริ่มด้วยกันอีกรอบหนึ่งดีไหมครับ เริ่มเรียนพระคำของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะ ศึกษาสำรวจพระคัมภีร์ของพระเจ้าด้วยกันนะพี่น้องเอาต่อจากเมื่อกี้กันแล้วกันนะเมื่อกี้ผมได้อ่านพระคำของพระเจ้าพูดถึง ในพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรม2ทิโมธีบทที่3ข้อ16 17นะฮะพูดถึงว่าพระคัมภีร์เนี่ย เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้านะพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าพระคัมภีร์ไม่ใช่นิยายไม่ใช่เรื่องปรำปรานะครับแต่เป็นเรื่องจริงที่มาจากพระเจ้ามาจากพระเจ้าดลใจนะครับ คนของพระเจ้าเพื่อจะเขียนเรื่องราวของพระองค์นะตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์นะฮะฉะนั้นพระคัมภีร์ทุกตอนเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่มาจากพระเจ้านะครับฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องครับ ฉะนั้นใน วันนี้นะครับเราจะมาดูด้วยกันว่าเราจะมาดูสำรวจพระคัมภีร์ของพระเจ้าด้วยกันท่องพระคำของพระเจ้าด้วยกันว่ามีอะไรบ้างเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างแต่จริงๆเชื่อว่าคริสเตียนทุกคนเนี่ย เราต้องศึกษานะฮะเราต้องให้ความสำคัญกับพระคำของพระเจ้านะเพราะพระเจ้าของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าบนโลกนี้ที่เราจะรู้ถึงน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้านะฮะฉะนั้นถ้าคริสเตียนไม่ศึกษาพระคำของพระเจ้าก็เป็นเรื่องที่โอ้โหน่าเสียดายและเป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกันนะพี่น้องครับถ้าเราไม่ศึกษาพระคำของพระเจ้าเราไม่รู้เลยว่าพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ย คืออะไรนะครับฉะนั้นยิ่งเราศึกษาพระคำของพระเจ้ายิ่งเรารู้จักพระคำของพระเจ้ามากขึ้นเท่าใดนะเราก็จะยิ่งรู้จักพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ ฉะนั้นพี่น้องอะไรเราขอบคุณพระเจ้านะสำหรับพระคำของพระเจ้านะที่จะบอกเราทั้งหลายถึงน้ำพระทัยพระประสงค์และจุดประสงค์ของเราที่เราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรเราเกิดมาเพื่ออะไรเราเกิดมาทำไมใช่ไหมพี่น้องครับพระคำของพระเจ้าจะบอกทุกเรื่องทุกราวนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องราวของพระคัมภีร์นะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะเราจะ ศึกษาพระคำของพระเจ้าที่ผมบอกเมื่อกี้พระคัมภีร์เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย มี66เล่มนะพี่น้องครับพระคัมภีร์เดิมมี39เล่มพระคัมภีร์ใหม่มี27เล่มนะครับ พระคำของพระเจ้านะครับพระคัมภีร์เดิมเนี่ย39เล่มนะฮะ ตั้งแต่ปฐมกาลถึงมาลาคีนะพี่น้องครับ เขียนด้วยภาษาฮิบรูครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่เขียนด้วยภาษาฮิบรูนะครับ และพระคัมภีร์ใหม่ก็คือมี27เล่มนะครับตั้งแต่มัทธิวจนถึงวิวรณ์เนี่ยเขียนโดยภาษากรีกนะครับพี่น้องครับ จริงๆก็อยากให้พี่น้องที่จะมีโอกาสท่องจำพระคำของพระเจ้าเหมือนกันนะพระธรรมของพระเจ้าตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงมาลาคีไม่รู้ว่าพี่น้องใครบ้างที่ท่องได้ทั้งหมดนะครับ หรือว่าตั้งแต่มัทธิวจนถึงวิวรณ์เนี่ยใครท่องได้ทั้งหมดที่เป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็ เป็นเรื่องสำคัญนะพี่น้องครับเพราะว่าเวลา โดยเฉพาะอย่างนี้พี่น้องเราฟังพระคำของพระเจ้าใช่ไหมเมื่อเขาอ่านพระคำของพระเจ้าหรือเขาให้เราเปิดพระคำของพระเจ้าหรือเขาเอ่ยพระคำของพระเจ้าสักเล่มหนึ่งเนี่ย บางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ได้ท่องจำเลยหรือไม่ได้ใส่ใจเราไม่รู้พระชื่อพระคำของพระเจ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ก็เป็นเรื่องที่น่าอายเหมือนกันนะถ้าจริงๆถ้าเราพูดง่ายๆใช่ไหม อย่ายกตัวอย่างว่าถ้า วันนี้นักเทศจะเทศนาเรื่องฮาบากุกฮาบากุกฮาบากุกคืออะไรอ่ะใช่ไหมฉะนั้นพี่น้องหลายก็ฮาบากุกก็อยู่ในพระคัมภีร์เดิมใช่ไหม ฉะนั้นเราก็รู้เลยเอ๊ะพระคัมภีร์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเราสามารถจะเปิดได้ทันทีเลยพี่น้องครับฉะนั้นวันนี้เราจะมาอันนี้ก่อนนะพี่น้องครับพระคัมภีร์เดิมนะครับ39เล่มเนี่ยเราจะมาดูด้วยกันว่ามีเล่มไหนบ้างนะเราจะมาดูด้วยกันถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์หรือว่ามีมือถือเปิดดูด้วยกันได้นะครับพี่น้องครับพระคัมภีร์เดิมเนี่ย39เล่มนะครับประกอบด้วยพระคัมภีร์เล่มไหนบ้างก็คือปฐมกาลใช่ไหมปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัตินะครับโยชูวาผู้วินิจฉัยนางรุธใช่ไหม ซามูเอลฉบับที่1ซามูเอลฉบับ2พงกษัตริย์ฉบับที่1พงกษัตริย์ฉบับที่2พงศาวดารฉบับที่1พงศาวดารฉบับที่2เอสราเนหามีเอสเธอร์โยบสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนใช่ไหม โอเคพี่น้องต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า มันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบต่างๆแล้วพี่น้องอาจจะขัดติดขัดพี่น้อง อย่าเพิ่งปิดตีผมไปนะฮะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะเราจะดูด้วยกันต่อนะมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวก็ ถ้าไม่ปฏิบัติต่อเดี๋ยวก็จะเอาอีกอาทิตย์หนึ่งเราจะเต็มที่เลยพี่นะครับ ฉะนั้นที่บอกเนี่ยพระคัมภีร์เดิมทั้งหมดมี39เล่มก็พี่น้องมีโอกาสก็อย่าลืมที่จะท่องจำไว้นะครับตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงมาลาคีนะครับ แล้วก็พี่น้องครับแล้วก็พระคัมภีร์ใหม่นะทั้งหมด27เล่มนะครับ1เทสโลนิกา2เทสโลนิกาใช่ไหม1ทิโมธี2ทิโมธีตีตัสฟิเลโมนฮีบรูยากอบใช่ไหม 1เปโตร2เปโตร1ยอ2ยอ3ยอน ยูดาวิวรณ์นะครับพี่น้องครับ ฉะนั้นพระคัมภีร์ เดิมพระคัมภีร์ใหม่ทั้งหมดมี27เล่มนะฮะ อย่าลืมที่จะไปท่องจำด้วยกันนะครับเพื่อเราจะได้จดจำพระคำของพระเจ้านะฮะแต่ที่จริงวันนี้นะท้ายที่หลังจากที่ผมสอนแล้วก็เราจะมีร้องเพลงด้วยกันนะชื่อของพระคัมภีร์ทั้งพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ด้วยกันนะพี่น้องอย่าลืมเตรียมตัวเตรียมใจที่เราจะร้องและก็จดจำด้วยกันนะครับ ที่จริงพระคำของพระเจ้าทั้งหมดที่ผมบอกเนี่ยพระคัมภีร์ ทั้งหมดมี66เล่มเนี่ยแบ่งออกไป2ภาคคือภาคพันธสัญญาเดิม39เล่มพันธสัญญาใหม่มี27เล่มนะครับฉะนั้นพระคัมภีร์ พันธสัญญาเดิมและพระคัมภีร์เดิมเนี่ย39เล่มเนี่ยแบ่งออกเป็น5หมวดด้วยกันเพื่อความจดจำของเราใช่ไหมพี่น้องหลายเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ย เราก็จะสามารถเมื่อเราจดจำหมวดหมู่เหล่านี้ได้นะเราก็จะสามารถจะเดินตามพระคัมภีร์เราจะรู้ว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนเหตุไหนเกิดขึ้นหลังและเหตุการณ์ไหนเป็นเรื่องของกวีเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวของคำพยากรณ์ใช่ไหมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไหมพี่น้องถ้าเราศึกษาดูเราจะเข้าใจมากขึ้นและเวลาเขาเทศนาและเวลาเราอ่านเราก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับพระคัมภีร์ของพระเจ้าในพันธสัญญาเดิมเนี่ย39เล่มเนี่ยแบ่งออกเป็น5หมวดด้วยกันพี่น้องให้เราจดจำด้วยกันนะ5หมวดนะครับ หมวดที่1ก็คือหมวดเบญจบรรณนะครับหมวดเบญจบรรณ หมวดที่2ก็คือหมวดประวัติศาสตร์ หมวดที่3ก็คือหมวดกวีนิพนธ์หมวดที่4ก็คือหมวดผู้เผยพระวจนะใหญ่ หมวดที่5ก็คือหมวดผู้เผยพระวจนะน้อยนะครับ ฉะนั้นหมวดที่1นะครับ หมวดที่1หมวดเบญจบรรณเนี่ยมี5เล่มนะพี่น้องครับมี5เล่มนะหมวดเบญจบรรณเนี่ยมี5เล่มก็คือ ปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติมี5เล่มนะพี่น้องครับ หมวดเบญจบรรณมี5เล่มคือปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติ หมวดที่2ก็คือหมวดประวัติศาสตร์หมวดประวัติศาสตร์เนี่ยมีทั้งหมด2เล่ม หมวดแรกคือเบญจบรรณเนี่ย5เล่มเนี่ย เชื่อว่าคนที่เขียนพระคำของพระเจ้าหรือบันทึกพระคำของพระเจ้าตอนนี้คือโมเสสใช่ไหม ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึง เฉลยธรรมบัญญัติเป็นโมเสสที่เป็นคนที่บันทึกและพระเจ้าให้เขาบันทึกขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ต่อไปก็หมวดที่2ก็คือหมวดประวัติศาสตร์ทั้งหมดมี12เล่มพี่น้องครับ ประวัติศาสตร์เหล่านี้ ที่อ่านต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ลำดับเหตุการณ์นั้นแต่ประวัติศาสตร์คือเกี่ยวกับเรื่องราวของชนชาติอิสราเอลที่ พระเจ้าทรงเลือกเขาขึ้นมาใช่ไหมเขาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับชนชาติอิสราเอลโดยเฉพาะใช่ไหมทั้งหมดก็คือมี12เล่มนะครับพี่น้องครับประวัติศาสตร์ก็ได้แก่ โยชูวาผู้วินิจฉัยนางรุธใช่ไหม1ซามูเอล2ซามูเอล1พงกษัตริย์2พงกษัตริย์ใช่ไหม1พงศาวดาร2พงศาวดาร เอสราเนหามีเอสเธอร์ใช่ไหม ทั้งหมดก็มี12เล่มนะครับ ตั้งแต่โยชูวาจนถึงเอสเธอร์นะครับมี12เล่มนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เรื่องราวต่างๆนะเป็นเรื่องราวของคนเป็นเรื่องราวของชนชาติอิสราเอลนะครับเรื่องราวที่คนที่พระเจ้าทรงเลือกนะก็แล้วแต่นะฮะฉะนั้นถ้าพี่น้องไปอ่านก็จะมีทั้งหมด12เล่มนะครับ ฉะนั้น กวีนิพนธ์ไม่ใช่ เบญจบรรณมี5เล่มนะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์มี12เล่ม หมวดต่อไปหมวดที่3คือกวีนิพนธ์เราจะรู้ว่าเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆหรือมันเกี่ยวข้องกับอะไรใช่ไหม ฉะนั้นให้เรามาทบทวนด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคัมภีร์เดิมทั้งหมด39เล่มใช่ไหมแบ่งออกมาเป็น5หมวดนะหมวดที่1ก็คือเบญจบรรณมี5เล่มนะประวัติศาสตร์นะหมวดที่2ประวัติศาสตร์มี12เล่ม ที่3คือกวีนิพนธ์มี5เล่ม พยากรณ์ใหญ่มี5เล่ม พยากรณ์น้อยมี12เล่มใช่ไหม52 5 5 12ทั้งหมดก็คือ39เล่มโอเคนะพี่น้อง ดูต่อไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับ แล้วก็สำหรับพระคัมภีร์ใหม่ครับพี่น้องพระคัมภีร์ใหม่ก็มี27เล่มใช่ไหม แบ่งออกเป็น5หมวดเหมือนกันพี่น้องครับ พระคัมภีร์ใหม่มีทั้งหมด27เล่มแบ่งออกเป็น5หมวดนะครับหมวดที่1ก็คือหมวดพระกิตติคุณใช่ไหมพี่น้องครับ พระกิตติคุณก็มี4เล่มนะครับ หมวดแรกก็คือกิตติคุณคือมีมัทธิวมาระโกลูกายอนใช่ไหม มัทธิวมาระโกลูกายอนมี5เล่มมี4เล่มนะครับ หมวดที่2คือประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์มีเล่มเดียวนะครับก็คือพระธรรม กิจการนะฮะกิจการของอัครทูตประวัติศาสตร์ถ้าเราพี่น้องอ่านในพระธรรมกิจการพี่น้องจะพบว่าเป็นเรื่องราวของ ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการเริ่มต้นของคริสตจักรใช่ไหมเริ่มต้นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าจากนั้นกิจการก็จะพูดถึงเกี่ยวกับประวัติที่คริสเตียนกำลังเกิดขึ้นและผู้เชื่อกำลังเชื่อพระเจ้าและ คนเชื่อรุ่นแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์อะไรต่างๆก็จะบรรยายถึงอยู่ในพระธรรม กิจการนะครับ ฉะนั้นหมวดแรกก็คือกิตติคุณ4เล่มหมวดที่2ก็คือประวัติศาสตร์มี1เล่มคือพระธรรมกิจการ หมวดที่3ก็คือหมวดจดหมายของอาจารย์เปาโลนะครับมีทั้งหมด8เล่มนะครับพี่น้องครับ ก็ตั้งแต่ โรมใช่ไหม โรม1โครินธ์2โครินธ์นะครับกาลาเทียเอเฟซัสนะครับ ฟิลิปปีโคโลสี1เทสะโลนิกา2เทสะโลนิกาใช่ไหม1ทิโมธี2ทิโมธี ตีตัสฟิลิโมนเนี่ย ทั้งหมด8เล่ม แล้วก็หมวดต่อไปก็คือ จดหมายฝากทั่วไปจดหมายฝากทั่วไปก็คือเป็นไม่ใช่จาเปโลส่วนใหญ่พระคัมภีร์เราคิดว่า ส่วนใหญ่เนี่ยในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยจาเปโลจะเขียนเยอะนะแต่ มีอีกหลายหลายคนที่เขียนพระคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ใหม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น ยากอบก็ดีเปโตรก็ดีหรือว่าหลายๆคนใช่ไหมที่เขียนพระคำนะฉะนั้นก็คือหมวดที่4คือเป็นจดหมายฝากทั่วไปนะฮะก็ มีฮิบรูใช่ไหมฮิบรูนี่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนนะ หลายคนบอกว่าอาจารย์เปาโลหรือว่าไม่แน่ใช่ไหมแต่ไม่รู้แน่ชัดก็คือเขาเลยแยกออกเป็นจดหมายฝากตัวก็มี ฮิบรูยากอบ1เปโตร2เปโตรใช่ไหม1ยอห์น2ยอห์น3ยอห์นเนี่ยแล้วก็ยูดาห์ หมวดที่5นะครับ ก็คือ หมวดของคำพยากรณ์มีเล่มเดียวก็คือวิวรณ์นะครับ หมวดที่5ก็คือ คำพยากรณ์คือวิวรณ์ ฉะนั้นพี่น้องหลายครับในวันนี้นะครับเรามา ผมอยากจะให้ที่จริงอยากจะให้ พี่น้องทุกคนเนี่ยที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยอยากจะให้เรามีโอกาสที่จะจดจำนะครับ ชื่อต่างๆของพระคัมภีร์ต่างๆเนี่ยสารบัญพระคัมภีร์นะฮะตั้งแต่ ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ให้เราท่องหรือให้เราจดจำด้วยกันเพราะว่าเป็น พื้นฐานแรกของผู้ที่เชื่อในพระเจ้าที่จะ เรียนรู้พระคำของพระเจ้าสิ่งแรกที่เราควรจะจดจำคือชื่อใช่ไหมชื่อต่างๆเนี่ยชื่อของพระคัมภีร์เนี่ย บางคนบอกว่าไม่สำคัญแต่สำหรับผม ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตของผู้ที่เชื่อในพระเจ้าที่เราจะจดจำ ชื่อของพระคำของพระเจ้าแต่ละเล่มใช่ไหมฉะนั้นเวลาอาจารย์เอ่ยพระคำของพระเจ้าตอนนี้เราก็โอ้ยพระคัมภีร์ตอนนี้พระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่บางคนไม่รู้เลยว่าชื่อพระคัมภีร์เนี่ยไอ้ฟิลิโมนเนี่ยพระคัมภีร์เดิมหรือพระคัมภีร์ใหม่ยังไม่รู้เลยฉะนั้นถ้าเราอ่านแล้วเราท่องและจดจำนะพี่น้องและยิ่งไปกว่านั้นนะครับที่เราสามารถที่แบ่งเป็นหมวดหมู่ได้เนี่ยเรายิ่งจดจำเราก็จะรู้เลยนะเฮ้ยพระธรรมฟิลิปปีโอ้ยพระฟิลิปปีเป็นจดหมายของจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลใช่ไหม เมื่อเราอ่านเราก็จะจดจำได้ใช่ไหมหรือว่าเรื่องราวต่างๆเนี้ยถ้าเราดูในพระธรรมอ๋อโยชูวาก็คืออยู่ในหมวดของประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นประวัติเรื่องราวของชนชาติอิสราเอลใช่ไหมเมื่อเราอ่านเราก็จะจดจำได้ฉะนั้นพี่น้องผมอยากจะให้พี่น้อง ไปทบทวนด้วยกันนะฮะ ในวันนี้เป็นวันแรกที่เราจะเดินตามรอยพระคำของพระเจ้าด้วยกันขออภัยพี่น้องนะครับท่องจำในสิ่งเหล่านี้นะครับจะถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญและไม่จำเป็นนะแต่เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญนะพี่น้องถ้าเราเริ่มต้นให้ความสำคัญกับพระคำของพระเจ้านะครับถ้าเริ่มต้นในการจดจำ คือพระคำต่างๆเหล่านี้กันเนี่ยพี่น้องครับต่อไปผมเชื่อว่าต่อไปเราจะให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นในค่ำคืนนี้ก็อยากจะให้พี่น้องทุกท่านนะทบทวนพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์เดิมทั้งหมดมี 39 เล่มพระคัมภีร์เดิมเขียนโดยภาษาฮิบรูใช่ไหมแบ่งออกเป็น5หมวดใช่ไหม5หมวดหมู่เนี่ยหมวดแรกก็คือเบญจบรรณมี5เล่มใช่ไหมประวัติศาสตร์มี12เล่ม กวีนิพนธ์มี5เล่มเนี่ยผู้พยากรณ์ใหญ่มี5เล่มแล้วก็ผู้พยากรณ์น้อยนะครับมี12เล่ม และภาพพันสัญญาใหม่เหมือนกันทั้งหมด27เล่มเขียนในภาษากรีกใช่ไหมแบ่งไป5หมวดหมู่เหมือนกันหมวดแรกคือหมวดพระกิตติคุณ หมวดที่2คือหมวดประวัติศาสตร์หมวดที่3คือ จดหมายฝากของอาจารย์เปาโลหมวดที่4คือจดหมายฝากทั่วๆไปและหมวดที่5ก็คือ คำพยากรณ์ ฉะนั้นในค่ำคืนนี้เราเริ่มสตาร์ทเราไม่เอามากนะพี่น้องครับเราเอาแค่นี้ก่อนนะ เราเอาแค่นี้ก่อน อยากจะให้พี่น้องไปท่องจำด้วยกันนะ อยากจะให้พี่น้องท่องจำด้วยกันนะครับฉะนั้นถ้าเรามีการเราจะทดสอบด้วยกันต่อไปนะผมจะ ถ้าพี่น้องมีปัญหาเกี่ยวกับพระคำของพระเจ้าอยากจะถามก็เราสามารถที่จะ ไลฟ์สดด้วยกันและสามารถจะถามมาทาง คอมเมนต์หรือทำมาในผมจะดูด้วยนะว่าผม ข้อไหนที่ผมสามารถตอบได้ทันทีผมก็จะตอบได้หรือว่าข้อไหนที่ผมต้องไปค้นคว้าเพิ่มเติมผมก็จะไปค้นคว้าเพิ่มเติมให้กับพี่น้องนะครับ ฉะนั้นในค่ำคืนนี้ก็ขอ เจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้องครับให้เราก้าวต่อไปกับพระเจ้าและพี่น้องครับให้เราให้ความสำคัญกับพระคำของพระเจ้า เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตของผู้ที่เชื่อในพระเจ้าในบนโลกนี้ใช่ไหมเราจะรู้จักพระเจ้าเราจะรู้จักพระประสงค์น้ำพระทัยของพระเจ้าเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับอันดับแรกก็คือพระคำของพระเจ้าถ้าเรารู้พระคำของพระเจ้า มากเท่าไหร่นะเราจะรู้จักพระเจ้ามากเท่านั้นนะพี่น้องครับฉะนั้นในค่ำคืนนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะ ทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะฮะหลังจากที่ผมอธิษฐานเสร็จพี่น้องครับเราจะมาร้องเพลงด้วยกันนะครับ ท้ายๆนะมี2เพลงด้วยกันนะครับเป็นเพลงเกี่ยวกับชื่อพระคำแหละพระคัมภีร์เดิมมี39เล่มแล้วก็พระคัมภีร์ใหม่27เล่มเราจะมาร้องด้วยกันนะฮะเราจะจำใส่ใจของเราเลยนะไม่ใช่จำแค่สมองนะเอาจำออกมาในใจของเราแล้วก็ถ้าขอถามเมื่อไหร่เราก็สามารถตอบได้เมื่อนั้นนะฮะดังนั้นเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับคืนนี้ขอพระเจ้าที่จะดูแลพี่น้องทุกคนนะครับ ฮาเลลูยา พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์สำหรับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ตลอดอาทิตย์ที่ผ่านไป ที่จะเห็นถึงการทรงนำการทรงดูแลที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรารู้ว่านี้เป็นแผนงานและเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ในค่ำคืนนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีการได้เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านพระคำของพระเจ้าก็จดจำเรื่องราวพระคำของพระเจ้าด้วยกันพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าขอให้สิ่งเหล่านี้ที่จะฝังลึกอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้า ที่เราจะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระองค์ผ่านทางพระคำของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าอวยพรพี่น้องทุกคนในค่ำคืนนี้ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรชีวิตของเขาได้รับการเสริมเรี่ยวแรงกำลังใหม่ที่มาจากพระองค์หลังจากนี้บางคนก็จะพักผ่อนหลับนอนหรือทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ขอพระเจ้าดูแลและอวยพระพรในค่ำคืนนี้เราจะนอนภายใต้พระทรงฤทธิ์ของพระองค์พรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับกำลังใหม่ที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้าในค่ำคืนนี้ขอได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าพี่น้องที่มีปัญหาขอได้รับการแก้ไขในค่ำคืนนี้พี่น้องที่ไม่สบายขอการได้รับการเยียวยารักษาในค่ำคืนนี้ด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าจึงอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีครับพี่น้องครับนะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะเดี๋ยวเราเจอกัน ศุกร์หน้าอีกครั้งหนึ่งเราจะเต็มที่ด้วยกันนะครับพี่น้องครับให้พรครับเดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงด้วยกันนะครับ
ยังจำกันได้อยู่ไหม หญิงชายทั้งหลายพระคัมภีร์เดิมที่ยังไม่ได้เรามาท่องเพิ่มเติม ที่ยังไม่ได้เรามาท่องเพิ่มเติมพระคัมภีร์เดิมถึง39เล่มนั้น เล่มที่หนึ่งคือประถมกาลซึ่งเป็นตำนานของพระคัมภีร์ อพยพเลวีนิติ อพยพเลวีนิติกันดารวิธีเฉลยธรรมบัญญัติ โยชูวาผู้วินิจฉัยนางรู้ต่อไปถึงซามูเอลเอาซามูเอล เอพงกษัตริย์เล่มหนึ่งเล่มสองก็ไม่เลวพงศาวดารเล่มหนึ่งเล่มสองก็ไม่เลวเอสรามาเร็วเร็วสิเร็วเนหมี เอสเธอร์โยบสดุดีสุภาษิตบ่งชี้ทางที่ดีปัญญาจารย์เพลงซาโลมอนที่เคยเป็นที่คับขานเพลงซาโลมอนที่เคยเป็นที่คับขานอิสยาห์สำราญเยเรมีเพลงคร่ำครวญ รีบด่วนรีบตัดสินใจ รีบอ่านเร็วไวอย่าให้ใจแห้งเหี่ยว เล่ม26ก็คงเป็นเอเสเคียว เล่ม26ก็คงเป็นเอเสเคียว27ดาเนียล28โฮเซยา ฮ่า ฮ่า โยเอลผ่านมาอาโมสโอบาดี โยนามิคาก็มี โยนา มิคาก็มี นาหุม3 4 3 5 5มากุ ถ้าถูกใจอย่าเสียเวลาอาเซปัญญา ลงมาหาไกล สุดท้ายที่มาละคี สุดท้ายที่มาละคี
พระคริสตธรรมคัมภีร์ที่จะกล่าวถึงนี้เป็นคัมภีร์ใหม่ คริสเตียนนั้นควรสนใจ คริสเตียนนั้นควรสนใจควรท่องเอาไว้มีกี่เล่มด้วยกัน พระคริสตธรรมคัมภีร์ที่จะกล่าวถึงนี้เป็นคัมภีร์ใหม่ คริสเตียนนั้นควรสนใจ คริสเตียนนั้นควรสนใจ ควรท่องเอาไว้มีกี่เล่มด้วยกัน มัทธิวมาระโกลูกาเล่มสี่นั้นนา ชื่อว่ายอห์นเล่มห้าถึงเล่มแปดนั้น เล่มห้าถึงเล่มแปดนั้นคือกิจการโรม1โครินธ์อ้าว2โครินธ์ กาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสี1เทสโลนิกา2เทสโลนิกา1ทิโมธีเล่ม2ก็มี1ทิโมธีเล่ม2ก็มีโปรดจำไว้ให้ดีทั้งทิตัสฟิเลโมน ฮีบรูยากอบเปโตรเปโตร1ยอห์น2ยอห์น3ยอห์นคัมภีร์ยูดาห์ก็มีเหมือนกัน คัมภีร์ยูดาห์ก็มีเหมือนกันเล่มสุดท้ายนั้นคือคัมภีร์วิวรณ์ พระคริสตธรรมคัมภีร์ที่จะกล่าวถึงนี้เป็นคัมภีร์ใหม่ คริสเตียนนั้นควรสนใจ คริสเตียนนั้นควรสนใจควรท่องเอาไว้มีกี่เล่มด้วยกัน มัทธิวมาระโกลูกาเล่มสี่นั้นนา ชื่อว่ายอน เล่ม5ถึงเล่ม8นั้น เล่ม5ถึงเล่ม8นั้นคือกิจการโรม1โครินธ์อ้าว2โครินธ์ กาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสี1เทสโลนิกา2เทสโลนิกา1ทิโมธีเล่ม2ก็มี1ทิโมธีเล่ม2ก็มีโปรดจำไว้ให้ดีทั้งทิตัสฟิเลโมน ฮีบรูยากอบเปโตรเปโตร1ยอห์น2ยอห์น3ยอห์นคัมภีร์ยูดาห์ก็มีเหมือนกัน คัมภีร์ยูดาห์ก็มีเหมือนกันเล่มสุดท้ายนั้นคือคัมภีร์วิวรณ์พระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ได้กล่าวไปนี้เป็นคัมภีร์ใหม่ คริสเตียนนั้นควรสนใจ คริสเตียนนั้นควรสนใจ ควรท่องเอาไว้มีกี่เล่มด้วยกัน พระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ได้กล่าวไปนี้เป็นคัมภีร์ใหม่ คริสเตียนนั้นควรสนใจ คริสเตียนนั้นควรสนใจ ควรท่องเอาไว้มีกี่เล่มด้วยกันควรท่องเอาไว้มีกี่เล่มด้วยกัน